ตอนนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะกำลังลดราคาอยู่ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย มีรุ่น Korbin กับ Aerocraft ปั่นจักรยาน ตอนนี้พี่แนะนำ Korbin เพราะว่าใส่แล้วมันจะเข้ากับรูปหน้า เวลาเราปั่นจักรยานเนี่ยกรอบแว่นเราเวลาเราปั่นนะคะเหลือบไปทางด้านซ้ายหรือว่าด้านขวา ด้านบนหรือว่าด้านล่างเนี่ยค่ะกรอบแว่นมันจะไม่บังสายตาเราทำให้เราปั่นจักรยานได้อย่างมั่นใจและก็ปลอดภัยด้วยค่ะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ สายปั่นจักรยานหรือสายวิ่ง นี่ฮึบ เอาสีอะไรดีนะสีนี้ดีกว่าค่ะ อ่า อ่าทรงจะเป็นทรง aero นะคะ และตรงด้านบนด้านนี้ค่ะ คนที่มีเหงื่อเยอะไหลลงมาอาจจะทำให้แสบตาได้ ตรงนี้มันจะกันเหงื่อได้ทำให้เราเวลาวิ่งหรือปั่นจักรยาน เหงื่อก็จะไม่ไหลเข้าตาแล้วก็จะไม่แสบตาค่ะ มันจะกันได้หมดเลย อันนี้จะเป็น Aerocraft ค่ะ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็เชิญที่ ALTA ยี่สิบสี่ หรือทักทุกๆช่องทางของ ALTA ยี่สิบสี่ ได้ค่ะ